สวน ป่าวนชาติ สวนวนชาติ เกษตรอินทรีย์ฟาร์มนะคะป่า
เขามีแต่
เขารักษาไว้ ระบบนิเวศนะคะก็เริ่มอุดมสมบูรณ์
ส่วนมากเขามีแต่บอกว่า สิ่งเล็กๆในป่าใหญ่นะครับ แต่ของเฮาบ่แม่นเด้ ของเรานี่จะสิ่งเล็กสิ่งใหญ่ๆในป่าเล็กเห็นไหม
นี่ค่ะ ไปเบิ่ง
เห็นไหม
โอ้ยได้เบิ่งดอกเห็ดเนี่ยค่ะ
ครับ
หาเห็ดไปแจ่ว
เขาบอกว่า คือว่านั่นแหละเขาบอกว่า สิ่งใหญ่ๆในป่าเล็ก นี่ครับเนี่ยครับ คนอื่นเขาบอกว่ามีแต่สิ่งเล็กๆในป่าใหญ่เนี่ย
ในป่านี่หลายคักค่ะ
นี่ ท้ายเบื้องในพุ่น
ของกินพุ่นล่ะ
ปลามันแค่นี้เองปลาเล็กๆนี่
ผักหวานนี่ก็หลายนะคะ
แค่นี้ นี่ต้นผักหวานนี่
สมุนไพร
นี่ผักหวานเนี่ยต้นผักหวานเนี่ย
ปลูก ป่า
ผักหวานปลา
สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
นี่ผักหวานปลา
ค่ะนี่ผักหวานป่า แหล่งอาหาร
นี่ ต้นนั้นนะครับ
ความสมดุลของระบบนิเวศนะคะที่เราสร้างขึ้น
นี่ มาเบิ้ง มาเบิ้งหน่อย คุยนั่นเก็บผักหวานเนี่ยนี่พับท้ายเบิ้งผักหวานได้ไหม
ต้นน้อยป่ะ
ผักหวานหน่อยเนี่ย นี่ กำลังขึ้นนี่ครับนี่
อันนี้กำลังขึ้นก็มี
นี่ นี่ กำลังขึ้นเพาะไปกำลังขึ้นนี่
นี่ค่ะ
นี่ผักหวาน กำลังขึ้น ปีหน้าอีก2 ปีจะได้เก็บแล้วนะ นี่พวกนี้ ถ่ายมาตามมานี่จะบอก นี่ผักหวานกำลังขึ้นเต็ม
เบิ่งป่าเขา
ผักหวาน นี่สังเกตได้บ้างนะครับเนี่ย
อันนี้ดิ
ผักหวานนี่ เห็นสีสังเกตเบ้างเห็นห้อยเป็นขุดเนี่ย ที่ขุดเองนี่แหละขุดแล้ว ที่จุดประสงค์ที่ขุดแบบนี้คืออย่างวะ
เป็นยังคะเนี่ย
เพราะว่า ผักหวานรากมันแตกรากออกมาปะ เขาก็ขุดออกเลยเนี่ยตัดหากมันเลย ตัดหากแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องถมนะครับ อีกบ่โดนอีกบ่จักเดือนเนี่ยครับ ผักหวานมันจะขึ้นเป็นต้นไม้เนี่ยน้ำหากเนี่ย ขยายพันธุ์โดยที่ไม่ต้องใส่เมล็ด นะครับ
ขยายพันธุ์โดยราก
นี่โดยรากเนี่ยมันก็แตกขึ้นตามรากนี่แหละขึ้นเป็นต้นไม้ไหม
ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งอีกเนาะ
นี่แหละมาติดตามมึงทีนึงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยคือวิธีสูตรไหม ไม่ได้ขึ้นตามรากนี่แหละแตกขึ้นไหม ได้หลายสิบต้น
นะคะนี่ต้นมันค่ะ ต้นอันหมู่นี่เขาปลูกแต่ปีใดครับพ่อ
ได้5-6 ปีแล้วมั้ง นี่ต้นหนึ่งงามครับผักหวาน
ค่ะโอเคค่ะ
นี่ต้นมะขอได้เนี่ยต้นมะขอ
หัวข้อ
นี่ต้นมะขอ นี่ต้นใหญ่มันเป็นครับ นี่ สองต้นสามต้นสี่ต้นเนี่ยยุ่น
บ่อึดแนว
ย่างเข้ามาในป่านี่เจอเลยครับผักหวานเนี่ย ครับ พี่น้องมา ยามพี่น้องมาหน้าผักหวานน่ะไล่เข้าป่านี่มิดซีดี ครับ ไล่เข้าป่าผักหวานเนี่ย ทางเก็บผักหวานนะครับ ต้นหนึ่งใหญ่ครับนี่ ต้นผักหวาน งามนะครับ เก็บได้หลายเลย มาแต่งใหม่ แต่งมันแตกใหม่
ให้พี่น้องได้เก็บอยู่เก็บกิน